โยโรสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับผม dekung ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีร้านจะมาแนะนำนะครับนะนั่นก็คือร้าน gunmanshop นั่นเองสำหรับร้านนี้นะครับก็จะอยู่ที่เรทเจ็ดเลยนั่นเองส่วนขั้นต่ำของการเติมเว็บนี้นะครับนะก็จะอยู่ที่ยี่สิบบาทนั่นเองและไม่ใช่แค่นั้นนะครับนะเว็บนี้นั่นมีบริการมากมายไม่ว่าจะเป็นเติม Robux ระบบ เอ ดี Pass เติมพรีเมียมกดผล Blox Fruits Game Pass กดเพชร All Star อี เอ็กซ์ พี คูณสองและระบบการเติมแบบ vip server อันดับแรกเรามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับนะทำการกดไปที่คำว่าเติมเงิน Wallet หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราทำการโอนเงินด้วยซองอั่งเปาซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการตัดภาพไปที่มือถือกันแล้วกันกดเข้า Wallet กดไปที่ส่งซองของขวัญทำการกรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยกดสร้างซองกดยืนยันและทำการกดคัดลอกลิงก์มาแล้วก็ให้เราทำการกลับไปที่เว็บเมื่อกี้ทำการเอาลิงก์ที่เราคัดลอกมาทำการใส่ไปเลยอ่ะทีนี้บัญชีผมก็จะมียี่สิบบาทแล้วนั่นเองต่อไปก็ให้เราทำการเลือกเติมเลยนะครับนะว่าจะเติมแบบไหนซึ่งผมจะเลือกแบบ vip server ก็แล้วกันทำการกรอกชื่อในเกมเราลงไปพร้อมจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมทำการกดดำเนินการต่อหลังจากนั้นเขาก็จะบอกประมาณว่าให้เราทำการไปตั้งราคา vip server เป็นสองร้อย robux เพื่อที่จะได้รับหนึ่งร้อยสี่สิบ robux นั่นเองซึ่งที่เขาให้เราตั้งราคา vip server สูงๆนะครับนะก็เพราะมันจะมีหักค่าภาษีนั่นเองทำการกดไปที่คำว่า configure game อ่ะผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับนะถ้าเกิดเราสงสัยว่าถ้าเราเติมเสร็จแล้วมันจะไปเข้าตรงไหนนะครับนะให้เราทำการกดไปที่คำว่า money ทำการมาสังเกตที่คำว่า pending robux ซึ่งพอเราเติมเสร็จแล้วมันก็จะมาเข้าตรง pending robux นะครับนะซึ่งผมก็มีของอันเก่า หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนะโอเคเรากลับไปดูขั้นตอนการเติมดีกว่านะครับนะทำการกดไปที่คำว่า access หากของใครที่ไม่ได้ติ๊กคำว่า Allow Private Server ก็ให้ทำการติ๊กถูกไปเลยทำการติ๊กคำว่า Page แล้วก็ให้ตั้งราคาตามที่เว็บนั้นบอกเลยซึ่งผมก็คือสองร้อย robux นั่นเองทำการกด save ไปเลยทำการกดไปที่คำว่ายืนยันการซื้อและนั่นก็คือทั้งหมดของการเติมระบบ vip server นั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะถือว่าไม่ได้เติมยุ่งยากอะไรหลังจากที่ Robux เราเข้าแล้วนะครับนะเราก็ต้องรอประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนั่นเอง Robux ของเราถึงจะเข้าทำการกลับเช็คที่ pending Robux ตอนนี้ Robux ของผมก็จะเพิ่มมาหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเองสำหรับใครที่ต้องการจะมาเติมนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนั่นเองร้าน gunmanshop